สวัสดีจ้า สมาชิกทุกท่าน เป็นไงบ้างเมื่อวาน โป๊ะปะโป๊ะบะ แตกดุมร่ำ มาดูผลกันดีฝ่า เมื่อวาน นอยสามนอยเลยเนาะ วันที่ยี่สิบห้าเมื่อวาน ให้เด่นห้า รองเจ็ด ดูผลนอยพิสิ ศูนย์เจ็ดห้าหกเก้าเป็นไง เจ็ดห้ามาเต็มเต็ม เข้าเจ็ดห้า เนี่ย เจ็ดห้า เจ็ดห้า ดูนอยปก หกห้าเก้า หกหก หกห้าเก้า เนี่ย เข้า บอกแล้วนะในคลิปอะ ถ้าเป็นในคลิปก็จะบอกแต่ว่าถ้าเป็นในเรียว เอ่อ ในเรียว ในไลฟ์ ในช็อต อ่า จะไม่ได้พูดว่า ห้าหก ให้กลับหัว เพราะว่ามันเร็วไง มันต้องใช้เวลา นี่ ห้าหกกลับหัวเป็นห้าเก้า รอดนะจ๊ะ ดู V ซิ V ได้แค่รูดเนาะ แต่ก็เด้งนะ ใครรูดนี่คือเด้งสองเด้งเลยนะ เนี่ย เจ็ดสี่ หนึ่งเจ็ดสี่ หนึ่งเจ็ด ได้รูดเจ็ด รูดเจ็ดเด้งบนล่าง เป็นยังไง รวยกันไหม นี่เห็นไหม เนี่ย บอกให้รูด ใครชอบรูดก็กำไรน้อย แต่ว่าถ้าเด้งสองเด้งอย่างเงี้ย มันก็จะได้ เอ่อ กำไรเยอะเนาะ บาทหนึ่งก็ได้เยอะอยู่นะ ได้ค่ากับข้าว มา เรามาดูนอย นอยวันนี้ยี่สิบหก ยี่สิบหกนี้ ดูซิว่าได้อะไร มาดูกันเลยนะ ไม่เป็นการเสียเวลา ขยับนิดนึง อ่ะ สามนอย สามนอย ยี่สิบหก เจ็ด หกหก เรามาดูกันว่าจะได้เด่นอะไร เด่น วันนี้วันพุธ กำลังวันก็สามแปดสี่ สามแปดสี่ ก็จะได้ แอดให้เด่นสี่นะ เด่นสี่ รองสอง เอาสี่สอง เอาสี่สองไปจ่อด้วยนะ แล้วก็วิ่งลูดสี่สอง สิบเก้าประตู วิ่งลูด สิบเก้าประตู นะ แล้วก็มาดูเจาะกัน เจาะ <coughs> เสียงติดๆนี่ไม่ต้องตกใจนะ เสียงการขโมย เอ่อ มาดูจอกันนะ สี่หนึ่ง สี่สาม สี่แปด สี่เจ็ด กันดีกว่า กลัวมา กลัวมาพี่น้อง สี่ห้า เนาะ สามน้อยก็จะได้ประมาณนี้ ส่วนคลิปเดี๋ยวลาวเดี๋ยวลงให้อีกคลิปหนึ่งเนาะ อันนี้ลงหน่อยก่อน อันนี้ก็วันนี้ก็สามน้อย ได้เด่นสี่ รองสอง วิ่งรูดสี่สอง สิบเก้าประตูนะ บนล่าง เจาะสี่หนึ่ง สี่สาม สี่แปด สี่เจ็ด แล้วก็สี่ห้า ใครเข้ากลุ่มก็ ทักไว้ทิ้ง ทักทิ้งไว้นะ เพราะว่ากลุ่มใหญ่เต็ม กลุ่มเล็กก็จะแบบ ไม่ค่อยมีใครเล่น ก็เลย ยังไม่อยาก ยังไม่อยากเปิด เปิดเยอะ อ่า เดี๋ยวแอดฝากกดติดตามหน่อยนะ <coughs> ฝากสมาชิกกดติดตาม เอ่อ เพจ เพจแอดฝนรวยทรัพย์หกสามหกสามนี่นะ แอดฝนรวยทรัพย์หกสามหกสามเห็นไหมเนาะ ฝากเข้าไปกด กดติดตามเพจนิดนึงนะ ช่วยเป็นกำลังใจให้แอดด้วย แล้วก็ ฝากเฟซส่วนตัว อ่า ชื่อเฟซฝนฝนซ่านะ ฝากเข้าไปกดติดตามด้วยนะจ๊ะ มี มีสองเพจนะ สอง สองช่องทางเนาะ แล้วก็ ฝาก กดติดตามช่อง YouTube Fon Channel ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้แอดด้วย วันนี้ก็ ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย ขอให้สมาชิกทุกท่านรวยๆ เฮงๆ ปังๆ นะ ถูกหวยรวยเบอร์รางวัลใหญ่กันเน้อ เดี๋ยววันศุกร์ เราจะมาลง อ่า วันศุกร์มันหยุดไง เดี๋ยวเรามาลงรัฐบาล มาดูแนว แนวรัฐบาลกัน โอเคนะ ไปแล้วนะจ๊ะ สวัสดีจ้า